ไม่ผิดหรอกวันนึงพุ่งยังนะ สวัสดีเพื่อนชาว Life is Gadget นะครับ วันนี้เราจะมาดูมือถือในตำนานเครื่องหนึ่งเลยนะครับ wellcom A แปดแปด นั่นเองนะฮะ มา มาดูกัน เฟิร์มแวร์ตัวนี้ก็เป็นของศูนย์เดิมๆเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ตัว Locker ที่เลียนแบบ Ice Cream Sandwich มานะครับ ก็คือไปทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นกล้องเลย ส่วนไปทางขวาเนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อกนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่ทำให้ดูกันว่าไปกล้องได้ไหมนะครับ กดไปที่กล้องปุ๊บ แทนใช้ได้เลยนะฮะ ชัดเจนมาก โอเค นะครับ อันนี้เรามาดูกันว่า เอออันนี้ไม่ใช่ Ice Cream Sandwich นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นของเดิมอยู่ แต่ว่าเราใช้ Go Launcher เจ้าเก่าเนี่ย ที่จะมาครอบทับตัว Launcher ตัวเก่าไปนั่นเองทำให้มัน เหมือน Ice Cream Sandwich นิดหน่อยนะฮะ ก็ดีครับ ตัว Go Launcher ตัวนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะปิดโปรแกรมได้ครับโดยการกดเครื่องหมายไม้กวาดตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการปิดโปรแกรมทั้งหมด ก็ทำให้เครื่องเรานั้นมีแรมเหลือมากขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ จากในจอที่เราเห็นครับ เราจะเห็นได้ว่าแรมที่มีให้ใช้เหลือตอนเวอร์ชัน Android สองจุดหนึ่ง ของ wellcom A แปด นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เอ่อ ซี พี ยู ครับผมเป็นความเร็ว แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ แรมตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็น สองร้อยห้าสิบหก เหลือให้ใช้เมื่อกี้เท่าที่เห็นครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ และตอนนี้ที่เรากำลังใช้อัดวิดีโออยู่คือ Sony Ericsson Xperia Arc นั่นเองครับผม ก็ถือว่าเป็นการทดสอบกล้องไปในตัวเลยแล้วกันนะครับ นะครับ โอเคทีนี้มาดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดเมนูครับ เพื่อเลือกครับ ไปที่ setting ครับผม wireless ครับผม เราจะต่อ wireless เหมือนเดิมครับ ตึงๆ เดี๋ยว เราจะต่อใหม่นะครับ โอเค นะครับ นี่ครับคือการรับเร็วไหมครับ ปึ๊บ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  ประมาณสัก สามสี่ วิ อ่า เรียบร้อยครับ connected เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราสามารถใช้ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ก็คือใส่รหัสตามไปนะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการเปิดเว็บนั้นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมือถือย้อนยุค ก็ยังพอมีมือหนึ่งขายอยู่บ้างนะครับ ตามศูนย์ก็ใครยังสามารถที่จะ หามือหนึ่งศูนย์ได้อยู่นะครับผม อ่าครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นตัว Dolphin นะครับ เอ่อ Dolphin ก็คือ เอ่อ เบราว์เซอร์ตัวหนึ่งนั่นเองครับ เราจะเข้าเว็บของเราเองครับผมก็คือ life is ตึก get ตึก ตึก ช้าหน่อยนะครับ พิมพ์ผ่านตัวมือถือแล้ว คือผมมองผ่าน มือถือเลยนะฮะ มองผ่านตัวกล้องวิดีโอนี่ครับโซนี่นะครับ โอเค เรากดแล้วนะครับเนี่ยความเร็วก็ถือว่า โอเค มาละ ตึงๆ นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Android สองจุดหนึ่ง จะไม่สามารถใช้ตัว Multi Touch ได้คือ แตะอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าตัว Dolphin เนี่ย เหมือนเขาใส่ฟังก์ชันมาให้เลย ทำให้ Android สองจุดหนึ่ง ตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะ พินซูมได้สบายๆ เนี่ย and บอกว่าเอ๊ะทำไมมาช้าจังกว่าจะมา review ก็คือจริงเราเพิ่งได้เครื่องนี้มาฮะด้วยความบังเอิญนะฮะก็ยังใช้ trackpad เลื่อนไปเลื่อนมาได้สำหรับคนที่ขี้เกียจเอานิ้วแตะจริงๆเอานิ้วแตะมันน่าจะเร็วกว่าเนาะ โอเค ข้างล่างครับก็มาดูกันว่าถ้าเราลิงก์ไปที่เว็บอื่นแล้วเปิดสองหน้าปุ๊บเนี่ยความเร็วจะลดลงมาเราก็จะลองเข้าไปที่อ่านข่าว review มือถือของเว็บเราเองครับกดเข้าไปแล้วครับเหลืองๆสังเกตเหลืองๆไว้ครับ อ่า มาแล้วครับก็อันนี้เป็นแบบ mobile นะครับก็เสร็จแล้วครับเร็วมากนะก็ยังสามารถ อ่านเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วแน่นอนว่าถ้าเป็น mobile ก็จะพิมพ์ซูมไม่ได้ครับการ rotate ของหน้าจอครับดูนะครับอ่าหมุนปุ๊บพอเรานะปุ๊บ ก็ โอเคครับไม่ช้ามาหนึ่งวิอดทนได้ครับรอได้สำหรับ มือถือรุ่นแรกในตำนานก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับผม แล้วการเปิดเว็บก็เป็นอย่างนี้แล้วมาดูกันว่าเปิดเว็บหนักๆสมัยนี้จะไหวหรือเปล่านะครับโอ้ยกดผิดเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าสักครู่นะครับ ปึ๊บ S ผมว่าผมมองจากตรงนี้ดีกว่าโทษนะครับผมเอาให้เร็วแล้วนะครับมันมองยากมากครับมองผ่านนี่ครับ ตึ๊กตึ๊ก โอเควันนี้ผมจะเข้า Soccer Suck ดูนะครับดูเว็บบอลกัน ก็เว็บนี้จะมี Flash Player มีมีทุกอย่างครับที่ คอมพิวเตอร์ร้องอีอะฮะมือถือก็ อีเหมือนกันคือมัน โอ้โหต้องพูดว่าเข้ายากมากและตอนนี้นี่ยัง ยังไม่เข้าไปเลยครับ นานมาก เกิดอะไรขึ้น มาแล้วครับ โอ้โหกว่าจะมาครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้แปลกใจ